สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ติ๊บคนรักงานศิลปะแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับอาชีพเสริมนะครับ การปลูกกระบองเพชรนะครับ ก็กระบองเพชรเป็นพืชที่มีความอดทนสูงนะครับ ถ้ามีหลายสีเนี่ยก็ราคาก็จะแพงนิดนึงนะครับ มีราคานะครับ แต่ว่าเวลาปลูกเนี่ยต้องปลูกด้วยใจรักเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ อันนี้ก็ เป็นการอาชีพเสริมนะครับ การปลูกกระบองเพชรนะครับ ก็คือเรารักต้นไม้ เอามาปลูกนะครับ คือเรารักมันแล้วก็ บางต้นก็สวยนะครับ กระบองเพชรนะครับ อันนี้ก็คือปลูกด้วยความรักนะครับ ปลูกด้วยความรักนะครับ แล้วมันก็จะสวยงามนะครับ อันนี้ปลูกแล้วก็เวลาว่างก็เอาไปนั่งขายนะครับ ตามตลาดนัดนะครับ แต่ถ้าได้ขายที่ดีๆนะครับ ถ้า location หรือว่าที่ร้านที่ตั้งดีๆนะครับ มันก็ตกแต่งให้สวยงาม มันก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ปลูกด้วยความรักนะครับ ปลูกอยู่กับบ้านนะครับ อันนี้เป็นกระบองเพชรนะครับ อันนี้ปลูกก็ต้องปลูกด้วยใจรักนะครับ อันนี้ นะครับ ก็เนี่ยครับ อันนี้เป็นกระบองเพชร กระบองเพชร หลากหลายนะครับ เล็กๆใหญ่ๆ ก็เป็น อาชีพเสริมนะครับ ที่ก็ทำรายได้ได้นะครับ ทีนี้ก็ จริงๆแล้วก็มันมีความสุขมาก่อนนะครับ ความสุขนำหน้าแล้วก็ รายได้ตามมานะครับแน่อันนี้ก็ ปลูกด้วยความรักนะครับ รักเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ รักกระบองเพชรเหมือนลูกเหมือนหลาน นะครับครับ อันนี้เป็นการเพาะนะครับ เล็กๆใหญ่ๆ ครับก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ปลูกเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็เรา ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็ทำนั่นนุดนี่หน่อยนะครับ ทำนั่นหน่อยนี่หน่อยนะครับ มันก็ พอมันสวยงามขึ้นมานะครับ มันก็ขายได้นะครับ อันนี้นะครับ เนี่ยปลูกเป็นอาชีพเสริม นะฮะ อันนี้ ก็เป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับอันนี้เล็กเล็กเล็กจิ๋วนะครับ เล็กจิ๋วแต่ว่าสวยนะครับ อันนี้เล็กเล็กเล็ก ครับ แต่ว่าสวย นะครับ อันนี้ก็เป็นพืชที่มีความอดทนสูงนะครับ แต่มันอันนี้ทำเป็นกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับอาจจะเอาไว้ตั้งตกแต่งนะครับ บนโต๊ะ โต๊ะรับแขกหรือว่าโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับเนี่ยอันนี้มันอย่างนี้ก็สวยนะครับเหมือนปลูกในทะเลทรายนะครับ มันก็มีสไตล์ของมันด้วยนะครับเวลาเอาใส่กระถางนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือเหมือนมันได้ feel เหมือนกับอยู่ในทะเลทราย ครับ นะครับ ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับผมครับ ครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ เป็นไอเดีย อยู่กับบ้านนะครับ ก็ปลูกแล้วก็ ปลูกด้วยใจรักนะครับนะ ครับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ